Test test one two ครับมา record เรื่องพอร์ต HDMI กันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สำหรับ ท่านผู้ที่เข้ามารับชม คลิปในช่องเซียนโน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพอร์ต HDMI ของเจ้าตัว พี สี่ Slim นะครับ ตัวจริงๆแล้วเคสนี้มันก็เกิดทั้งตัว Pro ตัว Fat แล้วก็ตัว Slim ได้ทั้งหมดเลย นะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องพอร์ต HDMI นะครับ อันอันนี้คือเป็น จ็อบงาน ก่อนเปลี่ยน พอร์ตอาการของ พอร์ตเสียนะครับ ก็เราเสียบใช้งานสาย HDMI แล้ว มันโยก มันโยกหรือมันไม่แน่น หรือเวลาเราโยกขยับ ภาพมันจะ มามาหายหายหรือติดดับครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอันตรายนะครับ ต้องระวัง ในจังหวะที่ ชิป ตัว พานานะครับ ที่ทำหน้าที่สลับความถี่เฮิร์ตซ์นะครับ สัญญาณขาออก ตัวนี้เขาจะลิงก์กับ HDMI ตัวจอ นะครับ เพื่อที่จะ ทำภาพ ว่าจะเป็น ตัว โฟร์ เค ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เค ไม่ว่าจะเป็น Full HD ธรรมดานะครับ ว่าจะจ่ายออกกี่เฟรมนะครับ ถ้าในส่วนของพอร์ต HDMI มันหลวมนะครับ การที่ดึงเข้าดึงออก มันก็จะทำให้ตัวชิป ดี เทค ตัวนี้นะครับ ทำงานสลับไปสลับมาซึ่งมันจะเกิดผลอันตรายกับตัว ตัวชิปตัวนี้นะครับ เพราะนั้น ถ้าเครื่องเพย์ของใครนะครับที่มีลักษณะที่ หลวมนะครับ ให้ทำการแก้ไขหรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ อย่าไปขยับเขาบ่อยนะครับ เสียบแล้วก็ให้อยู่ใน ในจังหวะที่แน่นตลอดเวลานะครับ ถ้ามามาหายหายอันนี้ต้องระวังเลย สำหรับคลิปนี้ เปิดไปแล้วนะครับ ว่าจะมาพูดถึงเรื่องพอร์ต HDMI กันทำไมถึงพูดเรื่องนี้นะครับ มันมีประเด็นตรงที่ว่า HDMI สภาพพอร์ตดีแต่ทำไมต้องเปลี่ยน นะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนพอร์ต HDMI กัน เริ่มกันเลยนะครับสลับ นะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคือพอร์ต HDMI นะครับ อันนี้ผมจะให้ดูโครงสร้าง คร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อน อันนี้เป็น อุปกรณ์ใหม่นะฮะยังไม่ได้ถูกบัดกรี นะครับเป็นชิ้นส่วนใหม่ยังไม่ได้ถูกบัดกรี ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือพอร์ต HDMI อันนี้คือสภาพ พอร์ต HDMI ส่วนโค้ดด้านหลังนะครับอันนี้บ่งบอกไม่ได้จะเป็นโค้ดลายผลิตของแต่ละโรงงานนะครับอันนี้จะบ่งบอกอะไรไม่ได้เลย เวลาเราหาเปลี่ยนต้องใช้คำว่า for พี เอส โฟร์ นะครับอ่ะ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้คือสภาพพอร์ตใหม่ อ่ะเดี๋ยวกลับ ตัดตัดกล้องมาเป็น ตัวเมนบอร์ดนิดนึง บอร์ดที่เห็นนะครับอันนี้เป็นของ พี สี่ Slim ครับผมไม่มีอะไรเดี๋ยว job อื่นโซนอื่นก็ค่อยพูดกันไปผม ก็จะพยายามจะทำคลิปแบบนี้ออกเรื่อยๆนะครับเพราะช่วงนี้มีงานเพ พี สี่ เข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ หลายคนก็ถามมาว่ามีแนวทางการซ่อมอะไรอย่างไรบ้างแนวทางการใช้งานหรือการ ดูและสังเกตอย่างไรบ้าง เพราะนั้นมาเรามาเริ่ม โจทย์ของเราดีกว่า อันนี้เป็น ไอ ซี ที่คุมระบบของ HDMI นะครับเขาจะใช้เป็นชิป Panasonic นะครับ ซึ่งโค้ด โค้ดชิปผม ชิปอะไรเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูรหัส นะครับเป็นชิปเซ็ตของ Panasonic นะครับ N เอ็ม เอ็น แปดหกสี่เจ็ดสองห้าสองเก้าแปด เอ็ม เอ็น แปดหกสี่เจ็ดสองเก้านะครับ เท่าที่เปลี่ยนมาก็ใช้ชิปตัวนี้ทั้งหมดเลย นะครับและจะสังเกต สังเกตเห็นว่าตัวชิปก็วิ่งคุยระหว่างพอร์ต HDMI นะครับโดยตรงเลยกับตัวชิปตัวนี้ แล้วส่งผ่านให้กับตัว เขาเรียกตัวชิป ซี พี ยู เลย แป๊บนึงนะผมขอดูกล้อง เดี๋ยวเราไปดู layer layer ด้านหลัง นี้ อ่าอันนี้ตรงนิ้วผมนี่จะเป็น หลังชิปนะครับจะสังเกตว่าตาปลาทั้งหมดเห็นไหมครับที่ขึ้นมา เดี๋ยวดูนี้นะครับดูดูตรงนี้ เห็น ปุ่ม jumper โซนนี้ใช่ไหมครับ โซนนี้ที่ผมชี้ ปุ่ม jumper โซนนี้นะครับ แล้วก็ผมจะคว่ำ หน้าอีกอันนึงก็จะเป็น jumper โซนนี้ นะครับ นี่ อันนี้แล้วเขาก็จะ ลิงก์นะครับ Data ตรงนี้กลุ่ม Data สัญญาณตรงนี้จะลิงก์กับตัว ซี พี ยู โดยตรง วิ่งไปไง วิ่งมานี้ มันมันมันแยกกันนะมันมาก็คือว่า ความหมายคือมัน มันไม่พอ layer อ่ะโอเคครับวิ่งมาในกลุ่มนี้เลยเห็นไหมครับวิ่งมา Layer เดินมาขนาดนี้เลยนะครับ จะเข้าใต้ล่างชิป ซี พี ยู ของเราเอง เป็นชิปเซตตัวใหญ่ โอเค อันนี้บอกคร่าวๆ เดี๋ยวลองใช้กล้องนี้ดูที่ว่าได้ไหม โอ้ยกล้องนี้ชัดกว่า มา เดี๋ยวเรารี อีกทีแล้วกัน นะครับ ก็ สังเกตว่าชิปเซตตัวนี้นะครับ จะลิงก์กับตัว จี พี ยู นะครับ หรือว่าชิป ซี พี ยู ก็ได้นะครับ เราแล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ซึ่งเป็นชิปตัวใหญ่ ที่สุดแล้วบนบอร์ดนะครับอ่ะ โอเค เพราะนั้น ใน ในปัญหา ของ HDMI นะครับ หลายคนจะถามมาว่า ถ้าพอร์ตมัน หักเลยนะครับ มันก็จะดูง่ายนะครับว่า มันชำรุดหรือมันอะไร แต่ถ้าพอร์ตไม่หักแล้วทำไมถึงมันหลวม เรามาดู ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราจะเห็นว่าฝั่งที่เป็นเคเบิล HDMI นะครับก็จะเป็นลักษณะ pin ที่ไว้สำหรับกด นะครับจะสังเกตว่าเป็นลิ่มพิมพ์กดเห็นไหมฮะ ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวผมสลับกล้องเดี๋ยว ดังนั้นเดี๋ยวผม สลับกล้อง นี้มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะฮะนี่เห็นไหมครับว่า มันจะเป็นลักษณะงานที่เป็นพินกด เพราะนั้นในเมื่อ เราใช้งานดึงเข้าดึงออกบ่อย อันนี้ผมต้องแนะนำทุกท่านนะครับ ที่ดึงเข้าดึงออกพอร์ต HDMI บ่อย คือถ้า สาย HDMI อ่ะ มันไม่มันจะไม่ค่อยเสียครับ เพราะว่าในส่วนนี้มันจะเป็นกระเดื่อง ใช่ไหมเป็นกระเดื่องอยู่แล้ว มันจะเป็นกระเดื่องคือ การเสียเนี่ย นะครับ ถ้าสาย HDMI ที่มีคุณภาพสูงเขาจะ มี เอ่อเขาเรียกพินตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่ มีคุณภาพสูงนะเพราะนั้นก็เราสามารถดึงเข้าดึงออกได้ บ่อย หรือใช้งานได้ประจำอย่างเช่นเคเบิลที่ผมเอามาให้ ชมนี่ผมก็ใช้อยู่ทุกวันเลยนะครับ ดึงเข้าดึงออกทุกวัน เพราะนั้นเนี่ย ในฝั่งของสายเคเบิลเองนะครับ พินที่อยู่ในโซนนี้ นะครับ มันจะ มีความยืดหยุ่นนะครับ เป็นสปริงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การที่จะเกิดการเสียหายเนี่ยมันก็น้อย น้อยมาก แต่แต่ก็มีนะครับ มันไม่ใช่ไม่มี แต่มันน้อยนะครับ เพราะนั้นใน ในการดึงเข้าดึงออกบ่อยเนี่ย แรงที่มันจะไปกระทำให้มีผลมากที่สุดก็คือ โซนของตัวเมนบอร์ดของเราเองอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่าง job งานนี้นะครับ job งานนี้ดู pin ภายนอกแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีสภาพดีหมด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวพอร์ตด้านในกัน อันนี้จะเป็นพอร์ตด้านใน ตัว จะสังเกตว่ามันจะเกิดร่อง นะครับเกิดรอย โอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเสียยังไง คือต้องทำความเข้าใจว่าในพอร์ต HDMI ของเรานะครับตัวที่ ติดกับตัว ตัวเครื่องนะครับมันจะเป็นแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นหน้าสัมผัสแล้วกันนะ เป็นเรียกเป็นแผ่นหน้าสัมผัสในโซนตรงนี้นะครับ ถ้าเราดึงเข้าดึงออกบ่อยนะครับแผ่นหน้าสัมผัสเองจะยุบตัว คือเกิดรอย เกิดรอย สัมผัสในหน้าสัมผัสนะครับเพราะนั้นมันจะ ทำให้เกิดร่องเห็นไหมฮะ เกิดร่องถ้าดึงเข้าดึงออกบ่อยจนร่องมัน เขาเรียกอะไรความกว้างของเคเบิลเนี่ยมันมันมากเกิน นะครับ มันก็จะทำให้ตรง ระหว่างเขี้ยวตัวผู้ กับเขี้ยวตัวเมียที่เป็นรับกับส่ง ที่ที่มันจะเป็นรับกับส่งนะฮะมัน มันหลวม นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอาการที่ว่าเวลาเราขยับ สายนะครับแล้วมัน ไม่สัมผัสกันแน่นมันก็จะเกิดภาพมาหายมาหายนะครับหรือติดแบบประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น อย่างเช่นจ็อบนี้นะครับก็ ต้องเปลี่ยนพอร์ตนะครับมันหลวมมากเลย ผมให้ดูนะครับว่ามันเกิดการดึงเข้าดึงออกนะฮะ จะเกิดร่องนะครับเห็นไหมครับเห็นร่อง เกิดร่องตรงพิน ถามว่าเคสนี้เราแก้ เราจะไม่เปลี่ยนพอร์ตได้ไหมได้ครับก็ให้ เปลี่ยนสายเคเบิลที่ เกรดดีๆหน่อยนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปขยับเข้าออกบ่อยนะครับไม่งั้น มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะห่างกันนะครับก็ มองง่ายๆนะครับ สมมติว่าสายเคเบิลเนี่ยเป็น gripper ที่ผมกำลังคีบอยู่นะครับหลักลักษณะงานก็คือว่า สายเคเบิลเนี่ยจะต้องเข้าไปหนีบ ไปหนีบหรือไปกดหน้าสัมผัสนะครับในเมื่อหน้าสัมผัสของเรามัน มันยุบลงไปหรือสึกนะครับหน้าสัมผัส อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่กับเคเบิลเนี่ยจะ กดแล้วมันไม่แนบสนิทครับมันก็จะเกิดอาการ เขาเรียกอะไรนะพอร์ตมันหลวม เพราะนั้นก็ต้องได้ส่งเปลี่ยนนะครับอย่างเช่น job งานนี้ก็รู้สึก ว่าใช้งานเป็นเข้าดูออก เป็นประจำนะครับก็มีมุมมันหายไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตดีกันว่าลักษณะ งานของพอร์ตดีมันเป็นอย่างไร นี่คือพอร์ตดีเลยนะครับพอร์ตใหม่ พอร์ตใหม่ก็เนาะก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับไม่มีการเสียบเข้าเสียบออกของตัว เคเบิลอยู่แล้วก็ดูมาอยู่แล้วครับ โอเคนะถามว่า ถามว่าเปลี่ยนยากไหมก็ยากพอควรนะครับเพราะว่าโจทย์ การเปลี่ยนพอร์ต HDMI ของ พี เอส สี่ ใช่ไหม มัน มันต้องใช้ความร้อนสูงครับในการเป่าออก ก็ ต้องใช้ความร้อนมากเลยเพราะนั้นก็ต้องเป็นเครื่องมือที่ ให้ความร้อนสูงเป็น hot air ที่ให้ความร้อนสูง โอเคครับเดี๋ยว เราจะมาลองเปลี่ยนดูกัน ว่าจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ใหม่ ชิ้นส่วนใหม่ นะครับ สำหรับ ในการอธิบายโครงสร้างของตัวพอร์ตนะครับก็ จบลงเท่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้เอามาแชร์ความรู้กันนะครับว่าพอร์ต HDMI มัน สามารถที่จะสึกได้นะครับ เขาบอกว่าการ การที่เสียเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องหักเสมอไปนะครับมันเสียจากการที่ว่า ดึงเข้าดึงออกบ่อยแล้วตัวพินข้างในมัน มันสกปรกนะครับหรือร่องเกิดร่องเยอะเกินไปนะครับก็จะทำให้ที่หนีบ ฝั่งของตัวเกี้ยวที่จะเข้าไปหนีบเนี่ยมันมันไม่สนิทนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ